ค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราก็จะไปทำบุญกันนะคะที่ วัดกำแพงเนาะก็จะเป็นยังไงฝากติดตามรับชมด้วยกันเดี๋ยวมันกำลังแบบทีแรกอะเราจะลงแค่บำรุง แต่ทีเนี้ย ลงไปลงมาลงเบรกของ มันเป็น Physique Chanel ใช่ไหม Chanel เนี่ย ปึ๊บลงมันขาวไปแล้วก็ลองเอารองพื้นอามันนี่ทำสรุปอีดอกลงรองพื้นไปเลยขาวแต่แบบเบาๆแบบวันนี้แต่แบบสีตาสีชมพูกลีบบัวทำบุญกันเนาะคุณผู้ชมจะเป็นยังไงติดตามดูเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะน้องโอก็มาถึงบ้านแล้วนี่เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะก็ น้องวินน้องโอนี่นะคะเราก็แต่งตัวประมาณนี้ละกันคุณผู้ชมค่ะจะก็ติดตามดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรในทริปนี้เนาะก็ คุณผู้ชมเนี่ย เป็นไงบ้างครับ นี่ มันตอแหลจริงๆเนาะคุณผู้ชมเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถึงวัดแล้วนะคะก็นี่นะคะ นี่นะก็จะเป็นคุณพิมพ์ค่ะน้องโอก็
เขาหวีผมก่อนนะ
ใช่ค่ะนี่ก็จะเป็นบริเวณวัดของเรานะคะ นี่ค่ะสำหรับนี่นะคะสวยมากค่ะนี่เราจะไปให้อาหารปลาด้านล่างกันนะว่าจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะค่ะในตอนนี้นะคะเราก็มาให้อาหารปลาค่ะน้องพิมพ์ค่ะนี่อาหารปลาคุณผู้ชมอากาศดีมากๆเลยนะคะวันนี้
วันนี้ฝนฟ้าก็มัวนิดๆหน่อยๆนะคะแต่
ใช่มัวหม่น
ก็สรุปว่าตอนนี้บรรยากาศก็กำลังโอเค
มัวหม่นมันสีผิวมันอะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะน้องก็กำลังตำส้มตำอยู่นะคะนี่
แถวเขาสมอคอนนะคะมูดเดียวกันปะเนี่ย
นี่นะคะ
ไม่ค่ะครับเท่าไหร่คะไม่ค่ะ
อันนี้ขายกันเองค่ะครกละ150
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินร้านอื่นค่ะ
เออ เออ
กินกันเองมึงลดให้แล้ว150เอาไหม
เหลือ20 บาทได้ไหมคะ
นี่นะคะวันนี้ได้อะไรกินคะเนี่ย
วันนี้ได้ส้มตำค่ะ
อันนี้ตำเองแล้วก็ซื้อของมากินนะคะ
คุณคิดว่าส้มตำเท่าไหร่
ส้มตำเป็นราคา10 บาทเนาะก็ตำเองนะคะของตำเองเนาะ ก็
เพราะว่ากระเทยกินฝีมือคนอื่นไม่ได้
มีโยก็ซื้อสตรีมที่อะไร ก็เธอชอบแบบหาทำไงคุณผู้ชม ค่ะก็ยังไงวันนี้นี่นะคะกินข้าวเสร็จแล้วนะคะที่ส้มตำเนาะประมาณนี้เลย เป็นไงดูสิ แต่คน
Finish look
เนี่ย
ตัดภาพไปดูตัดภาพไปดู โกโกวาโคชีพี่เดบิตา เลยน้องบอกหนูกลัวแล้ว
อุ้ยมีเรือชูชีพ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับทริคเล็กๆน้อยๆวันว่างๆนะคะ ก็ชมภาพบรรยากาศกันเลยค่ะ ก็เล็กๆน้อยๆนะคะที่ถ่ายมาไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะ ก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อยากให้ทำคลิปแบบไหนประมาณไหนบอกได้สามารถติชมกันเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ